วันนี้หนูดีใจมากนะคะที่ได้มาอาอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ให้การต้อนรับดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็มากันพร้อมเพรียงเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มานั่งรวมตัวกันตรงนี้ อาจจะมีตรงนู้นบ้าง ตรงนี้บ้าง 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 ตรงนี้บ้างนะคะ แล้วก็เมื่อคืนมีใครได้ดูไลฟ์สดบ้างคะที่อาอดำเนินสะดวกค่ะ มีไหมคะ ยกมือหน่อยค่ะ อ๋อ มีบ้างนะคะ แสดงว่ามารอดูหนูวันนี้แน่เลย นอนตั้งแต่เมื่อคืน ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูอีกนะคะ ในรายการดนเพลงด้วยนะคะ รับฟังเพลงต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ รับฟังเพลงต่อไปเลยนะคะ ชื่อบทเพลงว่าสั่งรักฝากดาวนะคะ